สวัสดีค่ะแพนนะคะ วันนี้แพนก็อยากจะมาขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะคะ ที่ให้การต้อนรับแล้วก็ให้การสนับสนุน Gluta Berry Swiss เป็นอย่างดีค่ะ แพนได้รับ feedback ที่ดีมากกลับมาเยอะแยะมากมายนะคะ จากผู้ที่ได้ลองแล้วแล้วก็บอกว่าเห็นผลจริงๆค่ะ ว่าทานแล้วเนี่ยผิวสวยขาวนะคะ กระจ่างใสลดความหมองคล้ำแล้วก็ปัญหาเรื่องผิวหน้าต่างๆเนี่ยก็หมดไปด้วยเช่นกันค่ะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ แล้ววันนี้ค่ะแพนก็มาพร้อมกับข่าวดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าแพนได้เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ นี่กล่องสวยๆนะคะ ก็ต้องมาพร้อมกับอะไรที่มันดีขึ้น เป็นกลูต้านะคะที่ดีที่สุดนวัตกรรมที่ใหม่ล่าสุดค่ะ และส่วนผสมข้างในกล่องนี้นะคะ ก็จะเป็นทุกอย่างที่มาจากธรรมชาติทั้งสิ้น เรียกว่า all in one อยู่ในนี้ค่ะ ทานแล้วก็ปลอดภัยและได้ผลอย่างแท้จริงเลยล่ะค่ะ และสำหรับจุดเด่นของ Gluta Berry Swiss นะคะ นอกเหนือจากกลูต้าที่ดีที่สุดที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย ก็ยังมี Berry Swiss ซึ่งเป็นวิตามินซีจากธรรมชาติ มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของกลูต้าให้ได้รับผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ นี่แหละค่ะ จุดเด่นของ Gluta Berry Swiss ที่แพนกล้าการันตีเลยว่าเรามีความแตกต่าง เมื่อทานแล้วก็เห็นผลแล้วก็ปลอดภัย 100% แน่นอนค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ Gluta Berry Swiss ก็ยังได้จัดทำโครงการดีๆขึ้นมาค่ะ นั่นก็คือรายได้จากการขายทุกๆกล่องเลยนะคะ เราจะนำไปสมทบทุนค่ะ เพื่อมูลนิธิน้องๆเด็กด้อยโอกาสนะคะ เพื่อให้เขาได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ โอ้ยฟังแค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้ว ทั้งสวยด้วยได้บุญอีกด้วย แล้วมาร่วมบุญกับแพนกันนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะมาเป็นตัวแทนจำหน่ายก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ Gluta Berry Swiss กลูต้าที่ดีที่สุด วิตามินผิวสวยของแพนเองค่ะ